สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret หลังจากตอนที่ 11 หานหลี่ได้ทดลองปลูกสมุนไพรพันปีด้วยหยดน้ำสีเขียวจากขวดวิเศษ ผลปรากฏว่าสมุนไพรพันปีเจริญงอกงามผลิดอกออกผล และหานหลี่ได้นำไปปรุงยาหลายชนิด หานหลี่ก็ทดลองกินยา ผลปรากฏว่าหานหลี่สามารถฝึกวิชายุทธได้ถึงขั้นที่ 4 ซึ่งในตอนนั้นท่านหมอหมอก็กลับมาที่จวนหัตถเทวะพอดี เรื่องราวในตอนที่ 12 จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ เรื่องคัมภีร์ วิถีเซียน ผู้แต่งคือคุณหวังหยู ผู้แปลคือคุณบาทเดียว ใครที่ต้องการสนับสนุนผู้แปลคือคุณบาทเดียว สามารถไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เพจ My Novel ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไป ก็ตกตอนละประมาณ 1-1.5 บาท โดยรายได้ส่วนหนึ่งนำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใคร สามารถไปติดตามได้ที่เพจ My Novel หรือไม่ก็ไปติดตามได้ที่เพจคุณบาทเดียวได้เลยค่ะ ตอนที่ 12 ขัดแย้ง แย่ล่ะ เจ้าเฒ่าเนี่ยดันมาผิดจังหวะเสียได้ เมื่อครู่นี้พึ่งฝ่าขั้นไปต้องทำให้เขาสัมผัสเราไม่ได้เด็ดขาด ต้องควบคุมชีพจรดีๆหน่อยเสียแล้ว ฮึ ขยะยิ่งนัก โถ่เว้ย อะไรอะไรก็ไม่คืบหน้านี่มันบัดซบสิ้นดี แฮ่แฮ่เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ๆ จู่ๆสีหน้าท่าทางก็เปลี่ยนไป ราวกับว่าเขาเข้าใกล้ความตายแล้วไงงั้น บัดซบสารเลวนัก สาจวนหนังสือหมอหมอ แฮ่ แฮ่ เกือบไปแล้วเมื่อครู่นี้ถ้าหากเขาเข้าไปในห้องหิน ความลับเรื่องโอสถจะต้องถูกเปิดเผยแน่ๆ อีกอย่างไม่รู้ว่าเจ้าเฒ่าพวกนี้จู่ๆก็กลับมา แถมยังเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่นับว่าหนักหนาพอควร นี่เขาจะทำอะไรกันแน่นะ จะมองก็มอง ทำไมต้องแอบดูหนักหนาล่ะอะ แม่งเอ้ย แววตาของเขา ลมปราณสีดำที่ดูอันตรายนี่มันอะไรกัน ไม่ถูกสิ ครั้งนี้ระหว่างทางกลับมา เขาต้องเจออะไรมาแน่ๆ แล้วข้าบังเอิญเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ไม่รู้เลยว่าเจ้าสิ่งนี้จะช่วยได้หรือเปล่า
ฮึฉลาดเพียงแค่นิดเดียว แต่ยังกล้าคิดจะลงมืออีกงั้นหรือ
อะไรกัน
จุด
เร็วมาก แย่ล่ะ เราถูกกดจุด อาจารย์ ท่านคิดจะทำอะไรน่ะ
แค่แค่ แค่แค่
ศิษย์ทำอะไรผิดงั้นหรือ ท่านถึงได้ลงมือเช่นนี้ด้วย ช่วยคลายจุดให้ศิษย์ก่อนได้ไหม ท่านคิดจะทำอะไร ช่วยอธิบายให้ศิษย์เข้าใจทีสิขอรับ
คิดจะใช้อาวุธลับแก่ข้า เจ้าโง่ไปหน่อยหรือเปล่า เจ้าอย่าพูดเลยจะดีกว่า แล้วก็หยุดเสแสร้งนะซะ เมื่อครู่ต่อหน้าข้า เจ้าไม่มีโอกาสได้ลงมือหรอกนะ ฮ่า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 ดี ดี ดี ตามที่ข้าหมอจูเหรินหมายตาเอาไว้จริงๆ ตอนนี้สามารถแสดงสีหน้าไร้อารมณ์ออกมาได้ซะแล้ว ไม่เสียทีที่ข้าได้ชุบเลี้ยงเอาไว้ด้วยตัวเอง
ท่านคิดจะลงโทษอะไรกับข้ากันแน่
ลงโทษกับเจ้างั้นหรือ ถึงข้าไม่พูด คนฉลาดฉลาดแบบเจ้าน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนี่ ข้ารู้ว่าเจ้าระวังตัวจากข้า และไม่เคยมองข้าเป็นอาจารย์ของเจ้ามาก่อน แค่แต่นั่นไม่สำคัญ ข้าเองก็ไม่เคยมองเจ้าเป็นศิษย์ของข้าเช่นกัน จริงสิ เจ้าคิดว่าข้านั้นอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
ถ้าดูจากภายนอกก็น่าจะ60กว่า เพียงแต่เมื่อครู่เอ่ยถามนามอายุท่านอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้
ฮึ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  ฮึฮึฮึไม่เสียแรงที่ฝึกวิชาวสันไร้สิ้นสุด เด็กบ้านนอกคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นเด็กที่ฉลาด และมีไหวพริบได้ถึงขนาดนี้เชียว เจ้าเดาได้ไม่ผิดนัก ปีนี้ข้าอายุได้แค่37 ปี
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้
ข้าหมอจูเหรินหลายปีก่อนหน้านั้น โด่งดังในยุทธภพเขตหลานโจวแห่งแคว้นเย่ข้าสร้างเขตของตัวเองด้วยมือเปล่าของข้า นามข้าคือหัตถ์ปีศาจ ไม่ว่าฝ่ายขาวหรือฝ่ายดำ แม้เป็นมิตรข้าก็รอด เป็นศัตรูก็ต้องตาย แต่น่าเสียดายที่ภาพสวยงามนั้นไม่อาจยืนยาว แม้ว่าข้าจะเป็นหมอที่เก่งกาจแต่ก็ไม่อาจรักษาอาการนี้ได้ วรยุทธ์ของข้าถดถอยเนื่องจากถูกคนทำร้าย ต่อมาให้หลังข้าได้บังเอิญพบเจอกับหนังสือลึกลับเล่มหนึ่งเขา ด้านในระบุข้อความที่ช่วยฟื้นฟูให้ข้า ข้าได้ตัดสินใจทำตามวิธีนั้น แต่เมื่อข้าทำสำเร็จ ผลของมันกลับ
คิดไม่ถึงว่าผลของมันจะทำให้ท่านกลายเป็นสภาพเช่นนี้
ถูกต้อง แม้ว่าจะช่วยรักษาได้พอสมควร แต่ผลของมันกลับตรงกันข้าม มันส่งผลให้เกิดการชราอย่างรวดเร็ว จนสภาพของข้าถูกเปลี่ยนกลายเป็นครึ่งผีครึ่งคนอย่างที่เห็น แต่ข้าก็หาทางฝึกฝนด้วยวิธีต่างๆ จนมาพบกับวิชาวสันต์ไร้สิ้นสุด และจะมีแค่คนที่ฝึกสำเร็จบทสีเท่านั้นที่จะช่วยเดินลมปราณให้ข้าได้ และด้วยเหตุนี้วิชาวสันต์ไร้สิ้นสุดจะช่วยค้นหาดวงวิญญาณที่ขาดหายไปกลับคืนมา ตลอดทางที่ผ่านมาข้าค้นหาคนจนทั่ว จนได้มาพบกับเจ้านี่แหละ ข้าได้มอบทุกอย่างให้แก่เจ้า ทั้งสมบัติต่างๆ ไว้ช่วยเจ้าฝึกฝน แต่คิดไม่ถึงเลยว่า เจ้าจะยังไปไม่ถึงขั้นนั้น ทั้งยังลอบทำร้ายข้าอีก
ก็ข้าบอกไปแล้วว่าข้าไปไม่ถึง แล้วท่านต้องจี้จุดแก่ข้าด้วยงั้นหรือ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ ดูเหมือนว่าข้าหวาดกลัวเกินไป นึกว่าเขาจะลอบโจมตีข้า แต่ที่ไหนได้กลับพูดเรื่องนี้ พอเข้าใจอยู่ว่าทำไมเขาถึงได้ลงมือทำ แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าทำไมเขาถึงต้องทำเพราะเหตุผลเช่นนี้ด้วย ดูยังไงก็ไม่น่าเชื่อถือ
ข้าได้มอบโอสถให้แก่เจ้า จนถูกศัตรูไล่ตามล่า เดิมทีคิดจะให้เวลาสักปีสองปี แต่เพราะเจ้าไม่คืบหน้าอะไรเลย ข้าก็จะขอถามเจ้า1 ปีนี้ เจ้าจะสามารถไปถึงขั้นสี่ได้หรือไม่
ที่แท้ก็คำขอแบบนี้นี่เอง ท่านควรจะพูดให้แน่ใจเสียก่อนที่จะลงมือกับข้าแบบนี้น่ะ ก่อนอื่นช่วยคลายจุดให้ข้าก่อนเถอะ
เจ้านับว่าเป็นศิษย์ที่ดี เจ้าจะต้องไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวัง
อึก แค่แค่แค่ นี่มันอะไรนะ
ของดีๆ จากคนที่ไม่น่าซื่อสัตย์ไงล่ะ มันถูกเรียกว่าปรสิตกินซากศพ มันเป็นไข่ของปรสิตที่ถูกปรุงขึ้นมาจากสูตรลับ หลังจากที่เจ้ากินเข้าไป มันจะฝังตัวอยู่ในร่างกายเจ้า1 ปี ถ้าหาก1 ปีนี้เจ้าไม่กินยาถอนพิษแล้วก็ ฮือฮือ ปรสิตจะแตกออกมาและจะกัดกินอวัยวะภายในของเจ้าจนหมดสิ้น มันจะทำให้เจ้าทรมานทั้งเป็น ราว3 วัน 3 คืน และจากนั้นก็จะค่อยๆตายอย่างช้าๆ จริงสิ ได้ยินมาว่าคนในครอบครัวบิดามารดาเจ้ามีเงินไม่พอใช้อยู่นี่ ไม่รู้เลยว่าเงินที่ส่งไปให้ทุกเดือนจะพอใช้กันอยู่หรือเปล่านะ ถ้าหากไม่พอก็มาถามข้าได้เลยนะ ข้ากำลังข่มขู่บิดามารดาของเจ้า ดูสิว่าเจ้าจะทนไหวได้อีกไหม
ท่านไม่ต้องกังวลไป1 ปีหลังจากนี้ข้าจะต้องไปถึงระดับ4แน่นอน หากไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัว
ไม่รู้ว่ามันเล่นใช้อะไรต่อต้านข้าถึงขนาดข้าต้องใช้ไม้แข็ง ฮึ ท่าทางแบบนั้น ดูท่าทางคงไม่สบายใจน่าดูสินะ ว่าแต่นี่มันอะไรกัน กรัง พรวด อ้อ นี่ บัดซบ เจ้าเด็กบ้านี่มันไปฝึกวิชาปรุงโอสถพิษตั้งแต่ตอนไหนกัน วิชาวสันไร้สิ้นสุดเป็นวิชาสายมืด เจ้าเด็กนี่เดิมทีมันก็ฉลาดพอตัวแล้ว แต่ยิ่งได้ใช้วิชานี้มันเริ่มจะฉลาดและอุบายมากกว่าคนทั่วๆไปเสียอีก
ฮานลี่ขณะนี้ สารเลวนัก คอยดูได้เลย เส้นทางชีวิตของข้า ข้าจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง จะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมายุ่งเรื่องชีวิตของข้าเด็ดขาด ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับตอนที่ 12 ขัดแย้ง ท่านหมอหมอได้ตรวจชีพจรของหานหลี่เพื่อดูว่าหานหลี่ฝึกฝนวิชาที่ท่านหมอหมอสอนได้สำเร็จหรือไม่ หานหลี่กลัวท่านหมอหมอรู้ความจริงเรื่องสมุนไพรพันปี จึงควบคุมชีพจรเพื่อไม่ให้ท่านหมอหมอตรวจชีพจรได้ และท่านหมอหมอก็สะกดจุดตัวของหานหลี่ และให้หานหลี่กินปรสิตกลืนกินซากศพ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ